นี่สบายครับอาจารย์
เย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
<laughs> ไม่ได้ติดหวัดนะ
ตรวจก็ตรวจประจำ ไม่เป็น
เดี๋ยวกินน้ำร้อนเยอะๆอาจารย์
ตรวจ เอ ที เค แหละตรวจประจำ
ถ้ากินน้ำนี้ก็หายดีนะหายเร็วมาก
ฮะ
อาร์ ที พี ซี อาร์
อ่าตรวจตรวจแยจมูกก็แหละตรวจประจำประจำก็ไม่มีอ่ะไม่มี เพราะไม่เคยเป็นโควิดนะไม่เคยเป็นอ่ะ
โอ้นี่โค จะกำลังไปอาบน้ำ อาจารย์แล้ว โอ้ น้ำดาวอ่ะ ต้องวิ่งเลย ใช่ใช่วิ่งหมดเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เขานะฮะเนี่ย อ๋ออยู่ใกล้ที่เผานะ
ดูนะดูนะอย่างนั้นจริงใกล้ๆแม่สิงแล้วอ่ะ
ใกล้
มรณะโฮเทล
โอ้หนาวแท้ อาจารย์คิดว่าจะหนาวมากนะคะเนาะ
นะ
คิดว่าจะหนาวมาก
อ๋อมัน
เดี๋ยวไปไปลุมพินีน่าจะหนาวกว่านี้นะคะเนาะ
ไม่หนาวเท่าไหร่อ่ะ
หนาว เมื่ออาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่
ไม่มีหนาวอ่ะ ไป
สี่ห้าองศา
ที่แล้วยัง เออนี่ไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสี่ห้าองศาไง
ที่ไหน
ที่พะยาเจ็ดแปดองศาใช่ไหม
เท่าเท่าอ่ะไม่ใช่ มีแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วนะก่อน
ดวงหลักแล้วอ่ะอาทิตย์แล้ว
เราไปลุมพินี สี่องศา
มีสี่ห้าองศา องค์ดาไลลามากลับแล้วก็ไม่มีหนาวแล้ว
เหรอ
ใช่
เราเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวกันเต็มเลยค่ะ
เป็นไร อากาศมันก็เย็นมันแปรปรวนตามสภาพบางวันก็เย็นมาก เนี่ยแต่ก่อนก็ใช้เรือแบบเนี้ย เรือเล็กอ่ะ พายกัน
ถ้าเป็นตอนกลางวันจะมี
อาบแล้ว
อ่าก็จะมีครับ
อาบได้
ก็ ถ้าเป็น
อาบน้
ถ้าเป็นงานใน
ไม่เด็ด
อ่าจัตตบูชาก็จะเต็มหมดนะฮะ
น่าจะต้อง
จัตตบูชาแล้วก็ อ่าทิปวารีอ่าก็คือลอยกระทงครับก็จะเต็มหมดเลยหาที่อยู่ไม่ได้
สวยงามสวยมากเลย
ฝั่งทางโน้นจะเป็นฝั่งนรก ฝั่งนรก ใครจะไปนรกก็จองเรือได้นะ
แล้วมันมีบ้านคนอยู่เหรอคะ
ไม่มันจะเป็นทรายครับเป็นเป็นน้ำมันท่วมน้ำมันท่วม
สายเลย ถ้าวันปกติ
อันนี้ก็เป็นเป็นพระราชวังนี่เป็นพระราชวัง
ถ้าวันปกติจะมีคนมาลอยเรื่อยๆนะคะ
ำนี่ร้านเหรอ
มีมีตลอดอ่ะ
โรงแรม
โรงแรม
มีตลอดเขาก็มา
มีโรงแรมมีร้านด้วย
นี่เขาจัดงานอะไรคะน่ะ
เป็นไม่มีงานอะไรอ่ะเป็นทำให้สวยงาม
อ่าเขาก็เนี่ยเป็นพระราชวังครับเป็นพระราชวัง พระราชวังเขาก็สวยนะ
แล้วมีคนอยู่เหรอคะ
ก็มีมีเพชรมีภรรยาของพระเจ้า อ่าพระราชราชาอยู่อันน่ะกำลังกำลังจูจีกันอยู่เห็นไหม
อ๋อยังมีอยู่เหรอคะ
เอาจริงเหรออาจารย์มีมีพระมีพระราชาอยู่จริงเหรอ
<laughs> มีแต่เขาก็ไม่ไม่มีนั่นน่ะไม่มีไอ้ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่ไม่มีตำแหน่งอ่ะไม่มีตำแหน่งก็มีแต่พระราชวังที่สมัยก่อนก็พระราชราชาหลายรัฐหลายแคว้น ก็ได้มาสร้างมาอะไรไว้